ทุกคนเกิดมาก็ย่อมอยากจะเป็นเพชรนะคะ แต่กว่าจะเป็นเพชรคุณก็ต้องเป็นถ่านก่อน ผ่านการเจียระไน ผ่านการหล่อหลอม ผ่านการขัด ผ่านการเสียดการสีทุกอย่าง เพื่อจะให้เกิดเหลี่ยมมุมรับแสงสะท้อนออกไปได้สวยงาม เหมือนเพชรเม็ดนี้นะคะ เจ็บบ่อยๆ เราก็ปล่อยวาง เรื่องบางเรื่องอาจทำให้เราทุกข์ งานที่ทำไม่ประสบผลสำเร็จ สิ่งที่คาดหวังทำให้ปวดใจ เรื่องต่างๆมากมายทำไม่ได้ ความรักไม่สมหวัง เจ็บปวดกับมัน ถ้ามันทำให้คุณไม่ได้ดั่งหวัง ก็แค่ปลงแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งอาจดีกว่าเดิมค่ะ หมดหนทางก็ปล่อยมือ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก สารพัดเรื่องที่เข้ามาในชีวิต ถ้าไปต่อไม่ได้ ก็แค่ปล่อยมือค่ะ แล้วเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆเถอะ ชีวิตเราอาจไปได้ไกลกว่าเดิมค่ะ